จิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำของราษฎรในพื้นที่ห่างไกล วันนี้ที่บ้านร่มราชหมู่ที่ห้า ตำบลตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ นายประภาสศรีจันเวียง รองผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์ นำหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ทหาร และจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ในการร่วมก่อสร้างระบบส่งน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคของราษฎร ในพื้นที่ ห้า หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สาม หมู่ที่ หก หมู่ที่ เจ็ดและหมู่ที่ เก้า ครอบคลุมจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ครัวเรือน เนื่องจากพื้นที่ทั้ง ห้า หมู่บ้าน ประสบปัญหาน้ำในผิวดินไม่มี ประกอบกับเมื่อเจาะบาดาลไปแล้ว น้ำในดินมีปริมาณน้อย และน้ำเป็นสนิม จึงต้องดำเนินการในพื้นที่ดังกล่าว พร้อมก่อสร้างระบบส่งน้ำ เพื่อให้ราษฎรมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี